สายทานสายลมแสงจันทร์ เสียงรำพันของหมู่พฤกษา ดอกไม้คุณเขา นภา สกุณาเลิงร้องก้องไพร พวกเรา ได้มาพบกัน สานสัมพันธ์ในวันที่
โรงเรียนวัดเนินยางประยูรราชวิทยาคาร ตั้งอยู่หมู่ที่ 1 ตำบลคุมบาง อำเภอเมืองจันทบุรี จังหวัดจันทบุรี โดยใช้สถานที่ของวัดเนินยางจำนวน 4 ไร่ 2 งาน 18 ตารางวา เป็นสถานที่สำหรับใช้เป็นที่ศึกษาเล่าเรียนของเหล่าบรรดาลูกหลานชาวเนินยาง โรงเรียนได้เปิดทำการสอนครั้งแรกเมื่อปีพุทธศักราช 2481 เปิดสอนเพียง 2 ชั้นเรียน ในชั้นประถม 1 และประถม 2 โดยมีนายอาบบุญประเสริฐเป็นครูใหญ่คนแรก ปัจจุบันโรงเรียนวัดเนินยางได้เปิดทำการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาลถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6
มีนักเรียน 44 คน ครูประจำการ 4 คน ครูอัตราจ้าง 2 คน ครูภูมิปัญญาท้องถิ่น 1 คน ครูธุรการ 1 คน พนักงานช่างไม้ 1 คน พนักงานขับรถยนต์ 1
มีนายคันชิตจิตติธาดาดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนวัดเนินยาง โรงเรียนมีอาคารเรียน2หลัง หลังแรกเป็นอาคารเรียนแบบป.1 ขอแต่ทุนสูงขนาด4ห้องเรียน อาคารเรียนหลังที่2เป็นอาคารเรียนแบบ017ขนาด4ห้องเรียน โรงอาหาร บ้านพักครู ส้วม ที่ปัสสาวะ และหอกระจายข่าว โรงเรียนวัดเนินยางได้มีการพัฒนายกระดับคุณภาพมาตรฐานการศึกษา เพื่อพัฒนาคุณภาพผู้เรียนให้อยู่ในระดับดีตลอดมา โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงระยะเวลา 5-6 ปีที่ผ่านมา โรงเรียนได้จัดกิจกรรมเพื่อพัฒนาการเรียนการสอน เพื่อตอบสนองนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ โดยเน้นคุณภาพผู้เรียนเป็นสำคัญ กิจกรรมและโครงการต่างๆ ได้ประสบความสำเร็จอย่างดีมากมายหลายโครงการ ซึ่งกิจกรรมและโครงการดังกล่าวได้รับความร่วมมือ ร่วมแรง ร่วมใจ และได้รับการสนับสนุนจากคณะครู นักเรียน ผู้ปกครอง คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ผู้นำชุมชน และองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ที่มีส่วนช่วยให้งานดังกล่าวประสบความสำเร็จบรรลุเกินเป้าหมายที่กำหนด โรงเรียนได้ส่งกิจกรรมและโครงการต่างๆเข้าประกวด และได้รับรางวัลชนะเลิศหลายรายการ เช่น ชนะเลิศโครงการอาหารกลางวันดีเด่น ชนะเลิศโครงการพัฒนาสุขภาพดีเด่น ชนะเลิศกิจกรรมส่งเสริมทันตสุขภาพดีเด่น ชนะเลิศการป้องกันไข้เลือดออกดีเด่น ชนะเลิศการป้องกันสารเสพติดดีเด่น นับได้ว่ากิจกรรมโครงการต่างๆของโรงเรียนวัดเนินยางประสบความสำเร็จด้วยดีตลอดมา สร้างความชื่นชมยินดีและความภาคภูมิใจแก่ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับกิจกรรมโครงการดังกล่าวเป็นอย่างยิ่ง โดยเฉพาะอย่างยิ่งกิจกรรมโครงการส่งเสริมทันตสุขภาพ โรงเรียนของเราได้รับรางวัลชนะเลิศระดับเขตของศูนย์อนามัยที่ 3 ชลบุรี นำผลงานแสดงนิทรรศการระดับประเทศที่โรงแรมมิราเคิลคอนเวนชั่นกรุงเทพมหานคร เมื่อปี 2548 และในปีเดียวกันกรมอนามัยได้ประกาศยกย่องให้โรงเรียนวัดเนินยางเป็นโรงเรียนต้นแบบเด็กไทยทำได้ในโรงเรียนส่งเสริมสุขภาพระดับประถมศึกษา นับเป็นโรงเรียนแรกของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาจันทบุรีเขต 1 ต่อมาในปี 2549 เด็กหญิงจิรพรวิสารวุฒิและเด็กหญิงรุ่งฤดีกองจินดา นักเรียนโรงเรียนวัดเนินยางได้รับเกียรติจากกรมอนามัยเป็นพรีเซนเตอร์โบรชัวร์แผ่นพับและฉากเวทีงานระดับประเทศอีกครั้ง นับเป็นเกียรติที่กระทรวงสาธารณสุขได้มองเห็นถึงความสำคัญของโรงเรียนในครั้งนี้เป็นอย่างยิ่ง นอกจากนี้โรงเรียนได้รับการประเมินโรงเรียนส่งเสริมสุขภาพ และได้รับรางวัลระดับทองต่อเนื่องเป็นสมัยที่ 2 นับว่าโรงเรียนได้จัดกิจกรรมประสบความสำเร็จด้วยดีตลอดมา ต่อมาในปี 2550 โรงเรียนวัดเนินยางได้รับรางวัลสุดยอดโรงเรียนดีเด่นด้านทันตสุขภาพของกรมอนามัย ได้นำผลงานและกิจกรรมไปแสดงนิทรรศการที่โรงแรมรามาการ์เด้นกรุงเทพมหานคร นับเป็นปีที่ 2 ที่โรงเรียนของเราได้รับรางวัลชนะเลิศระดับประเทศ และในปีการศึกษา 2551 ศูนย์อนามัยที่ 3 ชลบุรี ได้ประกาศผลการประกวดคู่หูโรงเรียนส่งเสริมทันตสุขภาพ โรงเรียนวัดเนินยางได้จับคู่กับโรงเรียนวัดเสม็ดงาม เป็นคู่หูทั้งผู้บริหาร คณะครู นักเรียน คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ผู้ปกครองและชุมชน เข้าประกวดระดับเขตเป็นตัวแทนของจังหวัดจันทบุรีถึง 3 หมวดกิจกรรม และผลการประกวดโรงเรียนคู่หูครั้งนี้ โรงเรียนของเราได้รับรางวัลถึง 5 รางวัล ได้แก่รางวัลยอดเยี่ยม รางวัลดีเด่น รางวัลรองชนะเลิศถึง 2 รางวัล และรางวัลชมเชย ซึ่งโรงเรียนทั้งสองโรงจะไปรับรางวัลในวันที่ 19-20 พฤศจิกายน 2511 ที่โรงแรมจอมเทียนการ์เด้นรีสอร์ทชลบุรี สำหรับนักเรียนได้รับรางวัลชนะเลิศในการประกวดกิจกรรมและรางวัลชนะเลิศการแข่งขันกีฬาและกรีฑามากมายหลายรายเกียรติให้ดำรงตำแหน่งประธานชมรมเครือข่ายพัฒนาการศึกษา ประธานชมรมโรงเรียนขนาดเล็กของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาจันทบุรีเขต 1-2 สมัย ซึ่งมีโรงเรียนขนาดเล็กจำนวน 40 โรงเรียนเข้าร่วมจัดกิจกรรมนำผลงานของนักเรียนขนาดเล็กมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในการจัดงานเปิดโลกใบเล็กรวมถึง 5 ครั้ง สำหรับกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ครูภูมิปัญญาของโรงเรียนวัดเนินยาง อดีตท่านดำรงตำแหน่งหัวหน้างานการเจ้าที่สำนักงานการประถมศึกษาอำเภอแกลงจังหวัดระยองรวม 27 ปี ดำรงตำแหน่งประธานสภาวัฒนธรรมอำเภอแกลงจังหวัดระยองถึง 2 สมัย แต่ท่านยังได้รับเกียรติจากสำนักงานคณะกรรมการวัฒนธรรมแห่งชาติกระทรวงวัฒนธรรม ประกาศยกย่องเป็นศิลปินดีเด่นจังหวัดระยอง สาขาทัศนศิลป์ด้านวิจิตรศิลป์ เป็นศิลปินร่วมสมัยและครูภูมิปัญญาด้านศิลปะ เป็นครูที่ปรึกษาชมรมเด็กไทยทำได้ระดับประเทศของกรมอนามัย เป็นวิทยากรให้ความรู้เรื่องกิจกรรมส่งเสริมทันตสุขภาพและการผลิตสื่อสำหรับเด็กเล็กของสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดจันทบุรี และเป็นวิทยากรด้านคอมพิวเตอร์กราฟิกในการนำเสนอผลงานด้านมัลติมีเดีย ของหน่วยงานต่างๆอย่างมากมายนับว่าโรงเรียนมีบุคลากรที่มีคุณค่าเป็นผู้ทรงคุณวุฒิที่ช่วยเหลือให้การสนับสนุนกิจกรรมต่างๆของโรงเรียนประสบความสำเร็จ บรรลุเกินเป้าหมายที่กำหนดด้วยดีตลอดมา โรงเรียนวัดเนินยางไม่ได้เน้นการพัฒนาศักยภาพด้านวิชาการเพียงอย่างเดียว ได้พัฒนา กิจกรรมส่งเสริมสุขภาพของนักเรียนควบคู่ไปพร้อมกัน โดยเฉพาะอย่างยิ่ง โรงเรียนได้จัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนอย่างเต็มที่ภายใต้แนวคิดการมีส่วนร่วมของนักเรียน คณะครู ผู้บริหารโรงเรียน คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ผู้ปกครองและชุมชน โดยมีโรงเรียนเป็นศูนย์กลางการเรียนรู้แบบบูรณาการ เพื่อกระบวนการก้าวสู่โรงเรียนส่งเสริมสุขภาพระดับเพชร
เรียนส่งเสริมสุขภาพของโรงเรียนวัดเนินยางนะครับ ก็เกิดจากแนวคิดและความตระหนัก ถึงความเป็นเจ้าของ ของคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ตลอดจนชุมชนนะครับ ซึ่งเป็นผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย ในการจัดการศึกษา ซึ่งก็ได้เข้ามามีส่วนร่วม ในการจัดทำนโยบาย กำหนดเป้าหมายแผนงาน กำกับและสนับสนุน ในการศักยภาพที่มีอยู่ อาจสามารถดำเนินการ ในการบริหารจัดการให้ นักเรียนในโรงเรียนของเรานั้น มีสุขภาพที่ดี มีพฤติกรรมทางสุขภาพท่ามกลางสิ่งแวดล้อมที่เอื้อต่อสุขภาพที่ดี ครับและด้วยเหตุและผลที่ดลใจให้โรงเรียนวัดเนินยางของเรานะครับ ได้ให้ความสำคัญกับโครงการส่งเสริมสุขภาพอนามัยของนักเรียน ก็ด้วยความเชื่อบนพื้นฐานในตรรกะของความเป็นจริง เรามีความเชื่อว่า มนุษย์เรานั้นนะครับถ้าสุขภาพกายดีแข็งแรง สุขภาพจิตก็ย่อมดีนะครับและเมื่อสุขภาพจิตดีถ้าสังคมมีย่อมเกิดปัญญา กล่าวข้างต้น โรงเรียนวัดเนินยาง ภายใต้การบริหารจัดการด้วยหลักการมีส่วนร่วมนะครับจึงได้จัดทำร่วมกันจัดทำนโยบาย ส่งเสริมสุขภาพอนามัยของนักเรียนควบคู่ไปกับการศึกษา
โรงเรียนวัดเนินยางไม่ได้หยุดนิ่งอยู่กับที่คณะครู นักเรียน คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ผู้ปกครองและชุมชน ได้มองเห็นถึงความสำคัญในเรื่องของการรักษาสุขภาพอนามัย เพราะสุขภาพของเด็กนักเรียนที่มีความสำคัญต่อการดำรงชีวิตเป็นอย่างยิ่ง โรงเรียนได้เตรียมความพร้อมเพื่อรับการประเมินโดยสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดจันทบุรี ร่วมกับศูนย์อนามัยที่ 3 ชลบุรีได้มาเป็นที่ปรึกษาให้คำแนะนำโดยอาศัยคู่มือและยึดเกณฑ์มาตรฐานการประเมินโรงเรียนส่งเสริมสุขภาพระดับเพชรประกอบด้วยมาตรฐาน 3 ด้าน 18 ตัวชี้วัด 6 สิงหาคม 2551 กรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุขได้ประกาศยกย่องให้โรงเรียนวัดเนินยางเป็นโรงเรียนต้นแบบโรงเรียนส่งเสริมสุขภาพระดับเพชร โดยท่านผู้อำนวยการโรงเรียน นายคันชิตกิติธดารับประกาศเกียรติคุณจากปลัดกระทรวงสาธารณสุขสร้างความภาคภูมิใจและความยินดีแก่พวกเราที่ร่วมด้วยช่วยกันทำงานอย่างเต็มที่ พวกเราพร้อมแล้วที่จะพัฒนานำพากิจกรรมนี้ไปสู่ความสำเร็จอันสูงสุด เพื่อนักเรียนลูกหลานชาวเนินยางทุกคนเป็นคนดี คนเก่ง และสามารถอยู่ในสังคมได้อย่างสงบสุขตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เป็นพลังแผ่นดินเสริมสร้างภูมิปัญญา พัฒนาประเทศชาติให้เจริญรุ่งเรือง สืบต่อ
ฟันนั้นสำคัญนะ ถ้าไม่รักฟันแล้วจะรักใคร ถ้าขาดฟันแล้วจะเคี้ยวยังไง ก็ต้องเจ็บใจอดกินทั้งปี ฟันนั้นสำคัญนะ ถ้าไม่รักฟันแล้วจะรักใคร ถ้าขาดฟันแล้วจะพูดยังไง พูดเท่าไรไม่มีใครรู้เรื่อง ถ้าคนไหนไม่มีฟัน ทุกวันคงจะมองสี เจอใครยิ้มให้เขาที เขานึกว่าผี ก็เธอไม่มีฟัน ฟันนั้นสำคัญนะ ถ้าไม่รักฟันและจะรักใคร ฟันนั้น ฟันนั้นสำคัญนะ ถ้าไม่รักฟันและจะรักใคร ฟันนั้นสำคัญนะ ถ้าไม่รักฟันแล้วจะรักใคร ฟันนั้นสำคัญนะ ถ้าไม่รักฟันแล้วจะรักใคร